กลับเข้ามาช่วงที่สองคุณผู้ชมครับ ช่วงแรกอาจารย์ธนพรบอกแล้วนะว่า บทที่นายใหญ่ จะต้องได้รับและบทที่ ลูกน้องจะต้องเล่นเป็นอย่างไรแล้วก็ชี้ช่องด้วยว่าอาจจะมีการสกัดได้คุณผู้ชมฟังดีๆแต่มาช่วงนี้
ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกุล
โอ้โหเป็นไง
รัฐมนตรีมหาดไทย
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าข้างนอกรายการเราฝนตกใช่ไหมแต่อุณหภูมิการเมืองเป็นไงวันนี้โอ้โหทะลุจุดเดือดแล้ว
ผมใช้คำนี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์ไป
ครับผม
วันนี้ไม่มีความเกรงใจปราณีในตัวคุณแพทองธารจากคุณอนุทินอีกแล้ว
อ๋อเหรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ
ขย่มได้เป็นขย่ม ขย่มได้เป็นขย่มตบได้เป็นตบ
ต้นต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าจริงๆเนี่ยเขาหักกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ
ซัดได้เป็นซัด ใช่ถูกต้องคุณผู้ชมจะเห็นนะครับจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารไปที่สุรินทร์
ใช่
แล้วไปคุยเรื่องด่านเปิดปิดนู่นจากวันนั้นจนวินาทีนี้
ครับ
คุณอนุทินซัดไม่เลี้ยงเลยอาจารย์
ถูกถูก
เออ
ตั้งแต่นายกไปพูดใช่ไหมเมื่อวันพุธใช่ไหมหวังว่าจะได้แต้มแต่ปรากฏไม่ได้แต้ม
ใช่ อ่า ไปเพิ่มแต้มให้คนอื่น
ถูก พอวันพฤหัสเป็นไงสื่อมวลชนไปถามคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าไงเฮ้ย
อืม
นี่เป็นเราได้เปรียบ
มัน
นะครับ
มาตรการที่เราได้เปรียบ
ถูก
จะไปเลื่อนตามเขาทำไมเออ
ถูก นั่นแปลว่าอะไรด่านายกไหม
ถูกต้อง เอานี่เราก็ยุส่งกันอีก
ชัดเจนไหม ไม่ได้ยุเพราะเขาพูดจริงๆเรามาแปลให้ฟังว่าความหมายของ
อันนี้ตามข่าวเลย ถูกถูก
action นี้มันคืออะไรเอาเรา
อืม
เราพูดว่าด่าเดี๋ยวอาจจะน่าเกลียดไปเอาว่าเอาว่าเขาไม่ไว้หน้าแล้ว
ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับมาตรการนายกเออ
หักหน้าแล้ว หักหน้ากันชัดๆและเพราะนี่คือการพูดผ่านสื่อ
อืม
ไม่ได้พูดในที่ประชุมที่ไม่มีถ่ายทอด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นไงฮะว่าคุณอนุทินนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันที่นายกพูดเรื่องนี้คุณอนุทินเงียบแต่คนที่ออกมาฟาดคือแม่ทัพภาคสอง
ถูก
ถูกไหมครับพอวันอังคารพอวันพฤหัสปุ๊บสื่อไปถามฟาดซ้ำเลย
แล้ววันนี้ก็หนักกว่าอีก
นะครับ วันนี้หนักกว่าอีกเพราะอะไรครับเพราะคุณต้นก็เห็นใช่ไหมครับตั้งแต่เมื่อคืน
อ่า
มีการไปปล่อยข่าวเว้ย บอกว่านายกเลื่อนประชุมครม.สัญจร เพื่อที่จะเตรียมปรับครม.อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะที่ผมหัวเราะฮากับข่าวนี้เพราะผมรู้ว่าที่เลื่อนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปรับครม.ในทางความเป็นจริง แต่นายกแกจะไปเอาผลงานโว้ยแกจะบินไป Official Visit ที่สหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์ นะครับ
อ๋อที่เขาบอกว่าจะไปเมืองนอก
แกกะจะโชว์เรื่องเอฟ ที เอ
อ้าวเลื่อนไหมเลื่อนไหม
นะครับ เอาไม่เลื่อนก็คือเลื่อนประชุมครม.สัญจรเพื่อเพื่อที่จะไป
อ๋อจะจะจะไปเบลเยียม
อี ยูนะครับเอาละเอาจบเรื่องนี้ไปก่อน
อ๋อ
แต่สาระนะครับสาระก็คือว่า นะครับเราต้องยอมเราต้องยอมรับนะเพราะข่าวมันปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมก็มีการบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยยอมรับเงื่อนไขแล้วคุณเห็นข่าวใช่ไหมไปนั่งพาณิชย์
ไปนั่งพาณิชย์ไปนั่งพาณิชย์
ถูกไหมแล้วคุณประเสริฐจะมานั่งมทหนึ่ง
มหาไทยอ่า
พอข่าวออกอย่างเงี้ยเอาถ้าคุณเป็นพรรคสีน้ำเงินเนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วว่าเป็นข่าวปล่อย
ถูก
ถูกไหมฮะข่าวปล่อยวันนี้คุณอนุทินก็เลยประกาศชัดเจนเลย
ฮะ
ไม่อย่าว่าแต่ไม่เกรงใจนายกนายน้อยเลย
อ่า
ผมถามคุณต้นเถอะว่าที่ผ่านมาคุณอนุทินเนี่ยเวลาพูดถึงนายใหญ่ พูดถึงนายกนายน้อยท่านก็จะให้เกียรติเสมอต้นเสมอปลายถูกไหม
โอ้ คนฟังหมั่นไส้อ่ะ
ไม่มีแม้แต่นิดเดียวที่พูดไม่ดี
อ่าคนฟังหมั่นไส้อ่ะอืม
ส่วนคนที่จะเล่นหลังฉากก็คือครูใหญ่ ถูกไหมฮะอ่าเล่นหลังฉากโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเขาจะแบ่งหน้างานกันแบบนี้คุณอนุทินก็จะหวานเจี๊ยบ ส่วนครูใหญ่ก็จะเดินเกมข้างหลัง แต่วันนี้เนี่ยไม่ต้องถึงมือครูใหญ่อนุทินจัดให้
เอาก็เก้าอี้เก้าอี้ตัวเองจะหลุดอ่ะ
ชัดเจน ถูกชัดเจน
อ่า
นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกนายใหญ่นะถ้านายใหญ่กลัวนะ ก็ต้องกินหญ้าหวานเช่นเดียวกัน ถูกเปล่า วันนี้นี่มันมันเดิมพันสูงมากนะต้น
คือมันอยู่ในจุดถอยไม่ได้ทั้งคู่แล้วนะ
เอาจะถอยยังไงก็นายใหญ่ประกาศเองใช่ไหมหรือต้นกับผมไปบังคับไหมไม่ได้บังคับ
ไม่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 
อยู่ดีๆนายใหญ่ก็พูดเอง
อืม
แล้ววันนี้คุณอนุทินเขาก็ตอบแล้วเขาบอกว่าถ้าเอาเขาออกจากมหาดไทยซึ่งเขาพูดก่อนหน้านี้แล้วไอ้ปฏิญญามินชงมินช็อกอะไรนั่นน่ะ
ฮะ อ่า อ่า
ก็คือจุดยืนว่าเฮ้ยถ้าจะเอาเขาออกจากมหาดไทยเนี่ยนะครับก็ต้องมาคุยกัน แต่ถ้าไปปรับออกเลยเขาก็พูดชัดเจนว่าก็พร้อมเป็นฝ่ายค้าน
อ่า
ถูกไหมฮะ แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะผมจะบอกให้นะนายใหญ่แก้ได้เรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่านายใหญ่ไม่กล้าแก้
ไม่กล้าหรือไม่แก้
เพราะอะไร ไม่แก้ด้วยเพราะอะไรครับเพราะนายใหญ่รู้ดีว่าถ้าจะแก้เกมนี้เนี่ยอนุทินหรือภูมิใจไทยต้องการอย่างเดียวคือกระทรวงคมนาคมไปแลก
อ่าต้องเอาคมนาคมไปแลกเท่านั้น
เอาคมนาคมไปแลกเรื่องจะจบแต่คำถามคือ
ไม่แลก
คุณเป็นนายใหญ่คุณแลกไหมล่ะ
ไม่แลกสิเสียฟอร์ม
ถูกถูกฮะเสียฟอร์มหรือเสียอย่างอื่น
คืออย่างนี้ผมผมผมเข้าใจคำว่าเสียอย่างอื่น
เสียฟอร์มหรือหรือกลัวเสียอย่างอื่น
แต่มันเสียฟอร์มก่อนถูกไหมเพราะ
อ่าถูกถูก
ร้อยสี่สิบ
ถูก
ให้เจ็ดสิบบีบเช้าบีบเย็นเอาได้เอามหาไทยไปเอาคมนาคมมา
ถูก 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 ถูก
ร้อยสี่สิบมันจะไปเหลืออะไรถ้าอย่างนี้
อ้าวถูกป่ะ
ถูก
แล้วในข้อมูลของอ้าวเรามองในมุมของนักเลือกตั้งก็ได้อ้าวนักเลือกตั้งนะครับพรรคบ้านใหญ่เนี่ยนะครับเขาสู้กันด้วยกระแสหรือกระสุน
อ่า กระสุน
กระสุน เอาเป็นว่ากระทรวงมหาดไทยกับคมนาคมกระทรวงไหนกระสุนเยอะกว่ากัน ไม่ต้องพูดเยอะ
คอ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 
ไม่ต้องพูดเยอะ คอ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 ชัดเจน
คอคอ คอคอเออ
ชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนายใหญ่ยังไงเนี่ยก็รับเรื่องนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับถ้ารับเรื่องนี้
อืม
ตอนเลือกตั้งอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง อ่านึกออกว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่ถูกถูก
พรรคเพื่อไทยก็ต้องก็ต้องการทรัพยากรพวกนี้ในการไปฟาดฟันในสนามเลือกตั้ง ถ้าวันนี้นะเอาผมบอกให้เลยนะ เอาคมนาคมไปแลกกับมหาดไทยเนี่ย ถ้าเป็นการเมืองรุ่นเก่าก็นึกว่าคุ้ม แต่ถ้าการเมืองสมัยนี้คุณต้นก็เห็น นะครับสนามเลือกตั้งตั้งแต่ปีหกสองตั้งตั้งแต่ปีหกหกและเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชครั้งล่าสุดทุกคนพูดเหมือนกันว่าอะไรครับ
กระสุนอย่างเดียว
กระสุนไม่มาไม่มีทางได้คะแนน
เอ๊ะอาจารย์ถ้าอย่างเงี้ยสมมุตินะ
ครับ
ต่อให้แลกไปจริงๆนอกจากกระแสกับกระสุนนะ
ครับผม ครับผม
กว่าเพื่อไทยจะไป
ครับ
จัดแถวมหาดไทยใหม่นี่
ถูก
ถึงเลือกตั้งแล้ว
โอ้ยลำบาก
ไม่มีทางเลยถูกไหม
นู่นเขา สีน้ำเงินเขาตั้งเขาตั้งยันนู่นแล้วเขาตั้งเขาตั้งยันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่า แต่สีน้ำเงินถ้าเอาคมนาคมไปมันวัวเคยขาม้าเคยขี่เลยดิ
ถูก แน่นอนแน่นอน
ไม่ต้องจัดแถวเลย
อ้าวถ้าคุณเป็นคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างทั้งหลาย
อืม
อ้าวคุณเนี่ยจะวิ่งไปหารัฐมนตรีมหาดไทยหรือคุณจะวิ่งมาหารัฐมนตรีคมนาคม ง่ายแค่นี้
อ่ะถ้าอย่างนี้นะเอาต่อนะต่อนะอ่ะชัดแล้วนะ
ถูก ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องเอามหาดไทยให้ได้
ถูก
ต่อให้อนุทินไปเป็นฝ่ายเขาก็ไปผมมีกล้าทำรออยู่เดี๋ยวเสี่ยเฮงมาแล้วเสี่ยเฮงมาแล้วอีกอ่านี่
ถูก อ๋อ อ๋อนี่ นี่ผมก็บอกว่านายใหญ่ต้องรีบทำอย่างนั้นแหละแต่ผมก็ต้องบอกความเสี่ยงก่อนไงเพื่อความแฟร์ ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับเสี่ยเฮงประกาศว่าเท่าไหร่
อ่า สิบแปด
ยี่สิบเอ็ดก่อน
อ่ายี่สิบเอ็ดหายไปสาม
ยี่สิบเอ็ดโดนถอนไปสาม
อืม
ตอนนี้ก็เหลือสิบแปดต่อสิบแปดอ่าคราวนี้เอาคณิตศาสตร์การเมืองก็ได้
สิบแปดสิบแปดอืม
ภูมิใจไทยมีหกสิบเก้า บวกกับ คุณพีรพันธ์มีอยู่สิบแปด
เป็นแปดสิบเจ็ด
อ่าสมมุติว่าเลือกเสี่ยเฮงอ่าเลือกจะไปต่อกับเสี่ยเฮงเพราะว่ามีกลุ่มทุนใหญ่
อ่าเป็นแปดสิบเจ็ดเป็นแปดสิบเจ็ด อืม
back up
อ่า
เอาเป็นว่าหกสิบเก้ากับสิบแปดออกแน่ๆอ่าเป็นแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดอืม
เสียงรัฐบาลวันนี้มีสามร้อยสามสิบสอง
โอ้โหท่วมท้น
เอา อ๋ออย่าพึ่งสิเอาสามสองสองตั้งลบด้วยแปดสิบเจ็ดเหลือสองร้อยสี่สิบห้า
อ่า อ่า
สภาวันนี้มีสสสี่ร้อยเก้าสิบห้าครึ่งหนึ่งสองร้อยสี่สิบแปด
เออ
อ่าแล้วอยู่ได้ไหมรัฐบาล
สองร้อยสี่สิบห้า
ถูกรัฐบาลมีสองร้อยสี่สิบห้าแต่ครึ่งหนึ่งคือสองร้อยสี่สิบแปด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
รัฐบาลอยู่ได้ไหม
ร้อยห้าสิบ
อ่า
อ๋อเพราะว่ามันมีลูกย่อยอยู่ใช่ไหมมันมีลูกย่อยลูกย่อยลูกย่อยอยู่อ๋อ
อ่า อ่า ก็ผมถึงบอกไงบอกว่า ตัดพวกนั้นออกว่าอยู่กับรัฐบาลต่อก็ได้เอาแค่ภูมิใจไทยออกใช่ไหมคุณอนุทินประกาศพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
อ่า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 
ถูกไหม แล้วถ้านายใหญ่เลือกที่จะใช้บริการกลุ่มเสี่ยเฮง กลุ่มคุณพีรพันธ์ก็อยู่ไม่ได้เพราะคุณวิทยาแก้วพระใดแกก็บอกเองถูกต้องไหมฮะ
เออมีแต่คนพร้อมจะเป็นฝ่ายค้าน
อ่ะถูกเปล่าเพราะนั้นกลุ่มนี้ก็มีสิบแปดคนสิบแปดบวกหกสิบเก้าได้แปดสิบเจ็ดเอาไปหักออกจากสามสามสองเหลือสองสี่ห้านี่คือเสียงของรัฐบาลถ้าขาดสองพรรค
เออ เออเออเออ เออ
ขาดภูมิใจไทยและครึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติ
อ่ะเอาหยุดไว้ก่อนตรงนี้
ซึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
อ่ะหยุดไว้ก่อนตรงนี้นะไปอยู่ดีกินดีนิดนึงนะอาจารย์เดี๋ยว
ของสภา ครับ ครับผม
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายผมอยู่กับอาจารย์ธนพรเอาล่ะ
ครับ ครับ
ใครที่บอกว่าหวานหมูทักษิณเดี๋ยวเอามหาดไทยคืน
ฮะ ครับ
ปรากฏไม่หมูแล้วนะ
ไม่หมู
ไม่หมูนะ
แต่นายใหญ่ต้องยึดนะไม่ยึดกินหญ้าหวานนะ
อ่าไม่
ออกตัวแรงซะขนาดนั้น
เสียเลยเอาง่ายๆทีนี้
เสีย ครับ
ขออนุญาตมันมีหลากเรื่องที่เกี่ยวพันกันมากพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ
ใช่ ครับผมครับ
เจบีซี ที่พนมเปญ
ครับผม
อันนี้ก็น่าจะไม่เป็นคุณกับนายใหญ่อีกเหมือนกันไหม
เอาพูดสั้นๆง่ายๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
กัมพูชาเนี่ยคือเราเป็นคู่เจรจากับเขาเนี่ยคือเราไว้ใจเขาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
เออถูก
แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่าสิ่งที่เราต้องจับตาให้หนักกว่าจับตาฮุนเซนคือใครเปล่า คือมาริสเสงี่ยมพงษ์
ทูตรัฐมนตรีต่างประเทศโทษที
รัฐมนตรีต่างประเทศ เอาเป็นว่านะครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาใช่ไหมตั้งแต่อะไรนะร้องเพลงชาติที่ตลาดที่ปราสาทตาเมืองทม มาจนขุดคูหลงคูเลตเนี่ย ประเทศไทยสังคมไทยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยลืมไปแล้วว่าเฮ้ยประเทศนี้มีรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยเหรอวะ
บ้าผมเห็นเขาบ่อยๆสองวันก่อน
เพิ่งมาขึ้นโพเดียมวันก่อน ถูกเพิ่งมาขึ้นโพเดียมวันก่อน
<laughs> เออ
นะครับแล้วขึ้นไปก็ไม่ได้มีอะไร
เออ
คือที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ไปด้อยค่ากันนะครับความเป็นคนดีอะไรเข้าวัดเข้าวานั้นโอเคอยู่แล้วนะครับคือท่านเป็นคนธรรมะธรรโมอันนั้นคือส่วนตัวแต่การทำหน้าที่เนี่ยผมจะบอกว่าเราอย่าไปไว้วางใจ นะครับเพราะว่าท่านเนี่ยคือสายตรงของนายใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไปวางใจว่ากลไกกรรมการ เจ บี ซี เนี่ยนะครับมันไม่ใช่กลไกของฝ่ายทหารถูกไหมเพราะว่าทหารเนี่ยเขารบกันอยู่ชายแดน กลไก เจ บี ซี เป็นกลไกของกระทรวงการต่างประเทศโดยแท้ ผมแค่บอกว่า เจ้าหน้าที่นะครับเราอาจจะเชื่อมั่นได้ว่าแต่ละคนนะครับก็มีฝีมือแต่ก็อย่าไปวางใจฝ่ายนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศนี่พูดตรงๆนะครับ
ก็คือจะบอกว่าพรุ่งนี้นะอาจารย์
ครับ
คนไทยเนี่ยหวาดระแวงแน่นอน
ครับ
แล้วไม่ได้ระแวงเขมรเขมรระแวงอยู่แล้วเราเรา
ถูก ฮะ
ถ้าพรุ่งนี้สมมุตินะ
ครับ ครับ
เกิด ฝ่ายไทย
ครับ
ทำอะไรผิดเหลี่ยมผิดหลัก นายใหญ่
สันนิษฐานไว้ก่อน
นายใหญ่เสร็จกว่าเดิมดิ
แล้วก็แน่นอนฮะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยก็ผมถึงบอกไง คนไทยไม่ไว้ใจฮุนเซนอันนี้ถูกแล้ว
อ่า
แต่ให้มันถูกยิ่งขึ้นก็อย่าไว้ใจมาริสเสงี่ยมพงษ์ด้วยอันนี้ตรงไปตรงมาในหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องอะไรเรื่องนิสัยส่วนตัวนะ
เอา
นะครับแต่เราต้องแยกกันให้ออกไง
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
หน้าที่คือหน้าที่ผมแค่บอกว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงณบัดนาวนะครับเอาถามต้นก็ได้
อืม
มีคนไทยกี่คนรู้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเราหน้าตาเป็นยังไง
เออชื่อเรียงชื่อเสียงเรียงนามยังไม่รู้เลยเออ
ถูก ยังไม่รู้เลย นะครับเพราะนั้นอย่าไว้วางใจ
เอาถ้าอย่างนี้นะ
นะครับ ครับ
วกกลับมาเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่
ครับ ครับ
ซ้ายจะดึงกระทรวง
ฮะ
มหาดไทยกลับ
ครับ
ขวา
ครับ
จะเดินหน้าอย่างอื่น
ถูก
บอลนะบอลนะบอลบอลจะไปไปไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับผมถูกถูก นี่แหละคือตัวชี้ขาด
เอ้ยยังไงยังไง
เอาชี้ขาดสิเพราะว่าวันที่สามกรกฎาคมสภาจะเปิด
ถูกต้อง
แล้วพระราชบัญญัติคาสิโนผมไม่เรียก Entertainment Complex นะ ผมบอกเลยพระราชบัญญัติคาสิโนกฎหมายบ่อนเนี่ย
กฎหมายบอลกฎหมายบอลอ่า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 
ยังไม่ได้ถูกเลื่อนยังไม่ได้ถูกเลื่อนออกไปนะครับยังค้างอยู่ในวาระเป็นกฎหมายลำดับแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสภาเปิดปุ๊บนี่คือกฎหมายฉบับแรกที่สสต้องโหวตกัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีการปรับครม.กันนะครับแบบที่คุณอนุทินเขาบอกว่าปรับแล้วไม่บอกเขาเขาเสียกระทรวงมหาดไทยเขาพร้อมเป็นฝ่ายค้าน คุณพีรพันธ์ถ้าไปเอาเขาออกใช่ไหมฮะโดยที่ไม่บอกกล่าวกัน นะครับไปอ่าไปเลือกกลุ่มคุณสุชาติซึ่งตอนนี้ตัวเลขเท่ากันก็คือสิบแปดคน ผมก็แค่เอาคณิตศาสตร์การเมืองมาบวกให้ต้นดูไงก็เอาตัวเลขมาบวกกันแค่นั้นเอง
ครับ
เราก็จะเห็นเลยว่าคะแนนเสียงเนี่ยนะครับ ของรัฐบาลในการจะโหวตพรบ Entertainment Complex หรือพรบบ่อนเนี่ยมันก็จะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสสในสภาอยู่แล้ว
อืม
นี่คิดว่าฝ่ายรัฐบาลที่เหลือโหวตเต็มนะ แต่ในความเป็นจริงต้นก็รู้ นะครับต้นก็รู้ ถ้านะครับถ้าเกมว่า จะไปเอางูเห่าจากฝ่ายค้าน มันเห็นแล้ว
อ่า
ก็อย่าไปคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่โดนดูดอ่า
แล้วผมพูดตรงๆนะ ถ้าเอาบ่อนเข้าโหวตจริงๆ
ครับ ครับ
ประชาธิปัตย์
ครับ
ชาติไทยพัฒนา
ครับผม
ผมว่าเขาไม่โหวตให้นะ
เอาเป็นว่า
เอาแบบชัดๆเลย
พรรคร่วมเนี่ยนะ
อ่า
ยังไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนของเพื่อไทยอ่ะ นายใหญ่นะครับ เช็คชื่อให้ดีนะ ผมว่าวันโหวตเนี่ยมีหายอย่างน้อยสิบห้าคนเอาบอกไว้ก่อนเลย
จริงเหรอ
คำว่าหายนี่คืออะไรข้ออ้างสารพัดเจ็บป่วยใบรับรองแพทย์นิดเดียว
เออ
ท้องเสียก็มีใบรับรองแพทย์มาโหวตไม่ได้แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเรื่องแบบนี้อย่าไปคิดแต่ว่าเออจะมีมือดีไปเอางูเห่าสีส้ม นะครับเดี๋ยวก็เห็นงูเห่าสีแดง
อาจารย์ถ้าอย่างนี้นะสามนาทีสุดท้ายเอาอย่างนี้มาไหลมาถึงขนาดนี้แล้ววิเคราะห์ปั๊บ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 ขนาดนี้
ครับ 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 ครับ
นี่คือการวิเคราะห์นะครับผิดถูกมันมีแน่ๆ
ครับผม ครับ
ทางเลือกสำหรับนายใหญ่และนายน้อยเหลืออะไร
ครับผม ตอนนี้เหรอ
อ่า
ถ้าทางเลือกที่กลืนเลือด กลืนเลือดกบปากแต่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีอำนาจอยู่ก่อน นะครับก็คือต้องยกกระทรวงคมนาคมไปแลก แต่ทางเลือกนี้ดูท่าจะเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ
คือต้องปรับยังไงต้องปรับเพราะลั่นวาจาแล้ว
ถูก ยังไงก็ต้องปรับ ถูกถ้าไม่ปรับนายใหญ่เสียอะไร
อ่า เสีย เสียเสียหมดอะ
เสียหมดแล้วคิดดูซิว่าไอ้งูเห่าสีแดงที่ผมบอกมันมีอยู่สิบห้าตัวแน่ๆเนี่ย มันจะมันจะเพิ่มขึ้นไหมล่ะ
มันก็ต้องมองว่านายใหญ่โบนี่โบ
ก็บารมีนายใหญ่ ถูก
เออ
ก็จะปรับเขาเนี่ยยังทำไม่ได้เลยแล้วจะไปช่วยพวกนี้ให้ชนะเลือกตั้งในเขตมีอะไรการันตี
เอามันก็เหลือทางเดียวคือไม่ปรับหรือปรับในพรรคตัวเอง
ถูกไหมครับ ถูกก็ไปปรับในพรรคตัวเองไป
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ของแบบนี้นะครับมันก็นายใหญ่ก็เสียการนำอยู่ดีถูกไหมเพราะถ้าซื้อเวลาไปใช่ไหมครับไอคนที่อยู่ในพรรคก็จะบอกว่าอ้าวพูดแล้วทำไม่ได้นี่หว่า
เออ
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาถ้านายใหญ่จะเจ๋งจริงแล้วอย่าลืมนะพรรคภูมิใจไทยคือคู่แข่งในสนามเลือกตั้งของเพื่อไทยนะ
อ่า
ผมต้องบอกก่อนนะภูมิใจไทยกับสีส้มเนี่ยไม่ใช่ตลาดเดียวกัน ถูกไหมครับเพราะพื้นที่ของภูมิใจไทยคือเขาสสเขตตามต่างอำเภอสีส้มเขาในเขตเมืองเพราะนั้น สองพรรคเนี้ยเขาคนละลูกค้าถูกไหมแต่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยอันนี้ตลาดเดียวกันแน่ๆเพราะเพื่อไทยก็กินมาถึงต่างอำเภอด้วย เพราะนั้นถ้าภูมิใจไทยแข็งแกร่งขึ้นได้สสเพิ่มขึ้นเพื่อไทยก็ถูกกินสสลดลง
ถูก
ถูกไหมฮะเพราะนั้น ถ้านายใหญ่ไม่สามารถเฉดหัวภูมิใจไทยออกได้ ถามว่าลูกพรรคเพื่อไทยจะมีความเชื่อมั่นไหม
ไม่มี
ไม่มีถูกไหมครับไม่มีถูกป่ะแล้วคุณดูซิว่าพรรคภูมิใจไทยนี่นะครับเขาแสดงความพร้อมขนาดไหนคุณเห็นดิวมะขามหวานไหม
ไม่มี อ่าหกคน
ถูก
ยกมาเลย
ชัดเจนไหม
เออ
ชัดเจนไหมเพราะนั้นเขากำลังจะบอกว่า
เออ
นะครับเขากำลังจะบอกว่าในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับสสพรรคเพื่อไทยถ้าสูญเสียความเชื่อมั่นในการนำของนายใหญ่ เขาจะมีทางเลือกอะไรก็ต้องย้ายมาอยู่ทางนี้
อาจารย์หนึ่งนาทีอาจารย์สามารถสรุปได้ไหมคุณน่ะพูดดิวมะขามหวานเลยผมอ่ะนึกขึ้น
ครับผม ครับผม ฮะ ฮะ
ทำไมเอาแต่คุณสันติ
ครับผม
ไม่เอากลุ่มคุณสุชาติทั้งทั้งที่คุณสุชาติกับคุณสันติมีชื่อพัวพันกับตึกสกายเหมือนกับแค่พัวพันนะทำไมไม่เอาเออเออ
ครับ <laughs> สองเหตุผลเลยนะ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับคุณสันติมีชื่อพัวพันก็มีแค่ชื่อเป็นแค่ข่าวลือ
อ่า
ถูกไหมครับแต่กระบวนการในการดำเนินงานตามกฎหมายเนี่ยนะครับมันไม่มี
อ่า
มันไม่มีไง
อ่า
ถูกเปล่าไอ้ที่ลือๆกันไปอะไรกันไปนั่นน่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
อาจจะบอกลูกเลิกอะไรก็ลือกันนะ
ครับแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในช่วงเวลานั้นเนี่ย ลายลักษณ์อักษรมีแน่ ถูกเปล่าเพราะการซื้อขายมันเกิดในช่วงเวลานั้น
เออถูก ถูกถูกถูกเกิดขึ้นช่วงนั้น
ไอ้นั่นน่ะมีแน่ๆไอ้นั่นน่ะไม่ลือ
เอาแล้วไม่เอาสิบแปดนี้ไปเติมเหรอไม่เอาสิบแปดเสี่ยเฮงไปเติมเหรอ
นี่อันนี้คือโจทย์อันที่หนึ่งนะว่าทำไมนะครับเขาถึงเอาโจทย์ของคุณสันติ
อ่า
นะครับพูดง่ายว่าคุณสันติยังไงเนี่ยก็ไม่ได้ เรื่องตึกสกายเนี่ยยังไงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องยังไงก็ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง อ่า
นะครับแต่ของคุณสุชาตินะมีแนวโน้มนะครับเพราะถึงแน่ๆเพราะเกิดขึ้นสมัยคุณสุชาติเป็นรัฐมนตรีแรงงาน
โอเคโอเค
อันที่สองผมถามหน่อยภูมิใจไทยเขามีจุดเด่นที่ระเบียบวินัย
วินัย วินัย
ถามว่าแล้วไอเหตุการณ์ที่เกิดในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณอยากให้ภูมิใจไทยเขาเสี่ยงให้เกิดเหตุการณ์นี้ไหมล่ะ ง่ายนิดเดียว คนเรานะ ถ้าลองหักหลังกันได้ครั้งหนึ่ง ถ้าลอง
อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ
ถ้าลองถ้าลองถ้าลองมีลีลาแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
อ่า
มันครั้งที่สองสามสี่ห้ามันเกิดได้ทั้งนั้น
มัน
พรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกว่างั้นเขาไม่จำเป็นที่ต้องหาความเสี่ยง ตรงนี้
เพราะฉะนั้นสรุปคำถามสุดท้ายของผมนะ
ถูก
ผ่านสามวันอันตรายคือเมื่อวานวันนี้กับพรุ่งนี้
ครับ ครับผม
พรรคที่จะถือดุลดีที่สุดกลับกลายเป็นพรรค
ครับผมครับผม
ภูมิใจไทย
ก็ถ้าไม่เจ๋งจริงจะกล้าประกาศไหม จะกล้าประกาศแบบวันนี้ไหมพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
เออ อ๋อเอาละคุณผู้ชมนะครับนี่คือการเมือง
ถูกไหมฮะแล้วรวมไทยสร้างชาติประกาศก่อนหน้านี้นะ
อ่า
คุณวิทยาแก้วพระไดประกาศแล้ว
ถ้าเอาออกเป็นฝ่ายค้าน
บอกว่าถ้าเอาออกไม่บอกกล่าวกันก็เป็นฝ่ายค้าน
อ่า
ตอนนี้หกสิบเก้าบวกสิบแปด
แปดเจ็ด
ตอนนี้แปดสิบเจ็ดมีแล้ว
อ่านะครับเอาละครับ
นะครับ
นี่คือหน้าฉากการเมืองที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อๆไปจนถึงสามกรกฎาคมมาดูกันครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงผมยังย้ำอีกทีนะอาจารย์
ครับ
เขาทำอะไรกันไม่มีประชาชนอยู่ในสมการเลยนะไม่มีเลย
อ๋อไม่เกี่ยวฮะ ก็ดูจากรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ด่าหกสิบล้านไม่เกี่ยว
ไม่มีประชาชนในสมการใช่นะครับเอาละแล้วกลับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับวันนี้ผมและอาจารย์ธนพรลาไปก่อนสวัสดีครับ
นายใหญ่ยิ้มคนเดียวพอ
กรุงกรุงศรีอยุธยานี่ไม่มีคนเงียบเงียบกิ๊บ
นี่คือสภาพของการที่เสียกรุงก็คือจะต้องถูกจับไปหมด
ใช่ ถูกจับไปหมด รัชกาลที่หนึ่งมาบอกว่าโอ้โหเกิดเดินแต่พื้นเนี่ยคือเศษกระดูกที่เผาแล้วอะอัฐิอะเกลื่อนแผ่นดินไปหมดเลย
โอ้โหสงสารบรมกษัตริย์ของอยุธยาเนี่ย
กรุงมันแตกไปแล้ว